เมื่อการทำผิดครั้งแรกสำเร็จ ครั้งต่อไปมักจะง่ายขึ้นที่จะทำผิดอีกครั้ง และเชื่อว่าจะหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ เอิร์ธ
อะไรเหรอ
อยากกินขนมป่าว
ทำไมอะก็อยากกินนะ
เอออยากกินป่าวเดี๋ยวกูพาไปขโมย
จะดีเหรอเฟส
เออเอาน่ากูเคยไปไปเปล่า
ไม่โดนจับแน่นะ
เออเอาน่ากูเคยไปไปเปล่า
ไปก็ได้
เอาเลยไม่มีใครเห็น
เอ็งแน่ใจนะ
เออเชื่อกู
อทินนาทานาอย่าไปหาลักทรัพย์ถ้าไปเอาของเขาอีกไม่นานก็โดนจับถ้าไม่ใช่ของเราอย่าไปชอบอย่าไปรักเพราะถ้ามึงโดนจับมึงโดนหนักแน่นอน
ขออนุญาตเข้าห้องครับ ครูครับส่งงานครับ
ครูแตนครูแตนมาช่วยดูหน่อยซินี่ใครจำได้ไหม ทำไมหน้าคุ้นๆเลยอ่ะ
หน้าคุ้นคุ้นนะ เด็กคนนี้
เนี่ยสองคนเนี้ยครูแตนจำได้ไหมเป็นชั้นไหน
ทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตนเองนะคะ ทุจริตมีผิดกฎหมายไหมคะผิดนะคะผิดกฎหมายต้องทำยังไงคะ รับโทษใช่ไหมคะ โดยกฎหมายการทุจริตถ้าผู้อื่นสมมุตินะคะมีโจรไปปล้นร้านทองนักเรียนคะ กฎหมายเขาจะมีกฎหมายการจับกุมพวกลักทรัพย์อย่างนี้เลยก็คือมาตราที่สามร้อยสามสิบสี่นะคะจำคุกสามปีปรับเงิน หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนักเรียนชอบไหมคะไปอยู่ในคุกชอบไหมคะ ไม่ชอบนะคะ
เฟสเฟส เป็นไร
เอิร์ธ เราไปสารภาพผิดกับครูดีไหม
เออกลัวเหมือนกันว่ะกลัวโดนลงโทษ
ป่ะ
ป่ะ
ครูครับ ขออนุญาตครับ
การสารภาพแบบนี้คือการเริ่มต้นแก้ไขค่ะ
ไอ้เฟซกับไอ้เอิร์ธขโมยของเหรอวะ
จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย
เราอาจจะล้มเหลวเพราะขนมเหล่านี้ แต่อย่างน้อยเราเลือกที่จะเดินกลับ
ดีมากค่ะ
ความพลาดจะกลายเป็นความผิด ถ้าไม่คิดจะแก้ไข
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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  ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกอบรมให้เกิดขึ้นมีในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด